หวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้มีการนำเสนอข่าวไปว่ากลุ่มผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะปิดติดมาจากสถานบันเทิงตอนนี้เองค่ะกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะกลุ่มเสี่ยงที่เข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงทั้งเจ็ดแห่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ไปตรวจเชื้อของโควิด สิบเก้า เป็นวันที่สองรวมไปถึงสถานศึกษาหลายๆแห่งตอนนี้ก็ปิดทำการเรียนการสอนค่ะ กลุ่มนักเที่ยวส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและนักศึกษาหลายร้อยคนนะคะก็พากันไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขเชียงใหม่นำรถชีวนิรภัยพระราชทานมาจอดให้บริการที่บริเวณลานจอดรถของร้านวอร์มอัพคาเฟ่ย่านถนนนิมมานเหมินค่ะในตัวเมืองเชียงใหม่มีกลุ่มเสี่ยงจำนวนมากนะคะทำให้ ต้องมีการต่อแถวยาวแบบนี้นะคะอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะก็บอกว่าแถวเนี่ยยาวจนล้นออกมาเลยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการจัดระเบียบค่ะต้องให้เข้าแถวเป็นสองแถวแล้วก็ให้เข้าซักประวัติทีละห้าคนซึ่งทั้งหมดเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เข้าเที่ยวสถานบันเทิงทั้งเจ็ดแห่งที่พบผู้ป่วยและพนักงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายคนก็มีความวิตกกังวลนะคะว่าจะได้รับเชื้อและต้องมีการกักตัวเองอยู่ที่บ้านรอดูอาการด้วยอย่างน้อยสิบสี่วันโดยเจ้าหน้าที่ก็เปิดให้บริการในเรื่องของการตรวจเชื้อจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของสถานศึกษาในตัวเมืองเชียงใหม่หลายแห่งก็ได้มีการปิดการเรียนการสอนทั้งโรงเรียนดาราวิทยาลัยโรงเรียนพระหฤทัยและจะเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้หรืออาจมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับและจะมีช่วงวันหยุดนี้ก็ขอให้เด็กนักเรียนนะครับงดการเดินทางไปในสถานที่เสี่ยงเพื่อเลี่ยงการรับเชื้อด้วยนะครับ
ค่ะก็อย่างที่เห็นกันว่า